เออ หายใจออกค่ะคว่ำฝ่ามือลง หายใจหนึ่งหายใจฝ่ามือลง ลึกๆหายใจเข้าลึกสูดเข้าไป มีเสียง หายใจออกยาว หายใจเข้าค่ะยืด หายใจออก หายใจออก สุดท้ายหายใจเข้าค่ะยืดและค้างท่าไว้ หายใจเข้าแล้วออกค้างท่าค่ะนับสิบ ดันฝ่ามือสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เก้า สูดลมหายใจเข้าให้เต็มปอดค่ะจากส่วนท้องดันขึ้นไปถึงส่วนอก แปด หายใจยาวๆสาม สองหายใจเข้าลึก หนึ่งคว่ำฝ่ามือลงค่ะหายใจออก ลมหายใจเข้าออก ห้าลมหายใจ ค้างท่าไว้หายใจเข้าออกไปเรื่อยๆยืดยืดยืด เอียงตัวได้อีกค่ะ ยืดยืดสูดลมหายใจไปเรื่อยๆ หก สี่ สาม สอง และหนึ่งตัวขึ้นกางแขนออกด้านข้างหายใจเข้า ลดมือทางด้านซ้ายยกแขนขวาเอียงตัวค่ะโค้ง ซ้าย ค้างท่าไว้ หก ห้า สาม สอง และหนึ่งกางแขนยกขึ้นค่ะ เอียงตัวไปด้านขวา มือทางด้านซ้ายดันที่หัวไหล่มือทางด้านขวาจับที่ส่วนสะโพกด้านข้าง ยืนมองข้างหลังค้างท่าไว้นะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง กางแขนออกค่ะหายใจเข้ายืด เอียงตัวไป ด้านข้างซ้ายจนสุด มองข้างหลัง ค้างท่าไว้ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองด้านขวาสุด ถอยขึ้นพับซ้ายสูงไว้ หันตัวทั้งหมดไปทางด้านข้างค่ะมองเรือไว้ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะสูง
มองเรือมองเรือ
ฝ่ามือประกบกันไว้ค่อยนิ้วโป้งเกี่ยวไว้ แล้วค่อยๆงอเข่าทางด้านข้างขวาลงเบาๆ warrior ค่ะ
สวยมาก
สอง
สวยจริงๆเลย
สี่ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งงอเข่า ดึงเข่าไว้ค่อยๆยืดขา ก้มตัวลงไปค่ะ หน้าผากชิด
ขาด้านหน้าเข่าตึงค่ะขาด้านหน้าเข่าตึง
ค้างท่าไว้นับสิบ เก้า แปด เจ็ด หกยืดอีกห้า
เข่าหน้ายืดได้อีก
สาม สอง หนึ่งค่อยๆงอเข่าค่ะเล็กน้อย ยกตัวขึ้นอีกทียกแขนขึ้น warrior ยกแขน ยืดคอค่ะมองข้างบนไว้ ค้างท่าไว้นับค่ะ ลองข้างล่าง สี่ สาม ให้ยืดแขนค้างท่าไว้แขนแนบใบหู เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งก้มตัวค่ะปลายนิ้วมือแตะพื้น ยืดขาสาม สอง หนึ่งงอเข่าซ้ายอีกทีค่ ทำท่าแรก ยกตัวขึ้น ยืดแขนค้างท่าไว้นับห้า นับสี่ สาม สอง หนึ่งยืดขาตรงค่ะ ยืดแขนมองที่ปลายนิ้วมือทางด้านข้างซ้าย ค้างท่าไว้ นับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งลดมือซ้ายค่ะวางไว้ที่หลังเท้าขวา บิดตัวยกแขนทางด้านข้างขวา ค้างท่าไว้ ยืด สิบ ยืด เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเอามือแตะที่พื้นไว้ค่ะแล้วฝึก เลื่อนมือปลายนิ้วมือค่ะอยู่ห่างจากปลายเท้านิดนึงยกขาทางด้านข้างซ้ายขึ้น ก้มศีรษะลงค้างท่าไว้ยกขาได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไม่ต้องกังวลนะคะทรงตัวไว้ที่ขาทางด้านข้าง ห้า ค้างไว้ก่อน สี่ สาม สอง หนึ่ง ลดเท้าทางด้านซ้ายลงค่ะขวายังตึงอยู่ยกตัวขึ้นกลางแขนเลยปลายเท้าทางด้านข้าง ขวาอีกข้างค่ะปลายเท้าซ้ายชี้ไปทางด้านซ้ายสามเหลี่ยมต่อด้วยสามเหลี่ยมบิดและการทรงตัวโน้มตัวไปทางด้านข้างซ้าย ลดมือวางลงค่ะที่ข้อเท้า ดึงตัวให้ยืดด้วยค่ะยืดแขน ค้างท่าไว้นับสิบ ตรงสะโพกฝึกยืดตึง สะโพกไกลมาให้หนึ่ง
ขนมแล้วครับ
สาม ห้า สี่ สามมือทางด้านข้างขวาลงวางที่หลังค้าง ยกแขนทางด้านข้างสอง ค้างท่าไว้ นับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามสองด้านหน้าเล็กน้อยยกขาทางด้านข้างขวาสูงขึ้น ค้างท่าไว้นับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลดเท้าลงค่ะ ให้ศีรษะลง จับข้อเท้าไว้ ไหล่ศีรษะขาตึง ค้างท่าไว้นับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลดมือวางข้างหน้าค่ะค่อยๆงอเข่าทั้งสองข้าง โอเคหันตัวไปทางด้านขวาเหมือนตอนเย็น วางเข่าทางด้านซ้าย ลากพื้น ปลายเท้าซ้ายชี้ไปข้างหลัง หัวเข่าขวาพยายามให้ตั้งไว้นะคะยกตัวขึ้นค่ะย่อเข่าเยอะๆกดสะโพกให้ต่ำๆรู้สึกตึงหน้าขาย่อเข่าเยอะๆยกแขนทั้งสองข้างค่ะยืด ยืดคอมองข้างบนค้างท่าไว้นะสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สิบ เก้าให้พนมมือกลางอกสวยๆกลางอกสวยๆค้างไว้ค่ะแปด
ไหว้ด้วย
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งวางมือไว้ที่พื้น ก้ม สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคหน้ามองตรงค่ะเบาๆ กดฝ่าเท้าลง สูงสูงไม่สูงไม่นับ เร็ว
โอ้โห
คุณแม่ค่ะ สาม เอาล้างหน่อยเร็ว สอง ก้มศีรษะลงค่ะหนึ่งโอเควางมือลงค่ะเอาไว้ นิดนึง เอาลงไปอีก สิบเก้า
พี่บุ้งยกสูงสูงลูกกำลังถ่ายรูปเลยโค้ดเลยพี่บุ้ง
แปด เจ็ด หก ห้าสี่
พี่บุ้ง
สามสองหนึ่งศูนย์
อันนี้ไม่ใช่หนูนะ โอเค
ใครแอนตัวได้แอนได้อีก ค้างไว้สิบ
สวยมากแอนไว้แอนไว้แอนไว้ close up โอ้โหท่านี้สวย
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งมือทางด้านข้างขวาแตะน่อง มือซ้ายดันหัวไหล่ ขาครึ่งงูค้างสิบ สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคบิดตัวค่ะ ข้อศอกทางด้านขวาดันที่หัวเข่า บิดตัวค่ะพนมมือสูงๆค้างท่าไว้นับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองและ สุดท้าย
หนึ่ง
รอลุงเชาไง
อ๋อลุงจะอ๋อ
หนึ่ง ลดมือลงค่ะ ฮะ
เมื่อกี้
อ่ะถลายไป
เดี๋ยวจะถ่ายรูปเดี๋ยวจะสวยๆเอาถลายไป
เอา เอาหน้าชัดไว้
เชิดหน้า
มังกี้
แอนแอนทีนี้ละโค้ดเลย
ค้างไว้ ค้างไว้สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้า สี่สาม
สอ
สอง
งหนึ่ง
โอเคดึงกลับมาค่ะ
เป็นทางเลย
ดึงถอยหลัง
ไม่เข้าแล้วครูกลับไม่ได้
ดึงถอย <laughs> โอเคมือค้ำไว้แขนยืด ไปท่าไม้กระดาน หันตัวไปด้านข้างทะเล
เอ
ยก๊
bye bye ทะเล เอ๊
ค้างไว้
ห้ามนั่งพัดโกน
ค้างไว้นับสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่
โอ้ลุงเชาเร็วๆเพื่อนเหนื่อยแล้วเร็วๆ
สองหนึ่ งวางมือลง้
โอ ย
หนึ่งอดใจ
แข็งใจแข็งใจเร็วๆเร็วๆเร็วๆอึ๊บ
แปด เจ็ด
เออ
หก ห้า
สวย
สี่สามสองหนึ่งโอเควางมือ
โอ้ยลุงเชาท่านี้สวยนะ